ตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศ Yellow นะครับ ทีมงานของเรา เขากำลังทำงานอะไรอยู่ ผมต้องมาเช็คแล้ว เห็นนั่งแบบเงียบๆ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กำลังทำงาน คนนี้ก็กำลังทำงานนะครับโอ้กำลังทำงานกันสามคนเลย มีเอกสารอยู่บนโต๊ะนะครับ นี่ ของคุณ คุณเนยนี่คุณกำลังกรอกพงดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
พงดหนึ่งนะ
กรอกเสร็จแล้วค่ะกำลังทำหน้าปก
อ๋อ
มีหนึ่งสามหกห้าสาม
กำลัง อืม อ่ะ ของคุณอุ้ยคุณทำอะไรเนี่ย
กำลังจะปิดพอคสามศูนย์ค่ะ
ปิดพอสามศูนย์เลยเหรอ
ค่ะ
อ้าวแล้วเห็นอาจารย์เจี๊ยบบอกสำนักงานบัญชีนี่ปิดปีละครั้งนี่คุณปิดเดือนละครั้งเลยเหรอหรือยังไง
โอนโอนปิดของทุกๆเดือนใน
อ๋อเหรอ
บริษัทนี้ในร้านใหม่
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็เช็คดิคุณโอนปิดยังไง คุณเดบิตอะไรเครดิตอะไร คุณลงบัญชีไงตัดภาษีซื้อภาษีขายรายเดือนเนี่ยทำยังไงนะหลักการ
ก็ก็เดบิตภาษีขายค่ะแล้วก็เครดิตภาษีซื้อเครดิตลูกหนี้ออกค่ะ
ทำไมเครดิตลูกหนี้ออก
เพราะว่ามันมียอดยกมาค่ะ
อ๋อ มีลูกหนี้ยกมาก็คือมีตัวเครดิตของเดือนก่อนมาใช่ไหม
ก็เลยต้องเครดิตออก ใช่ค่ะ
เดือนนี้ก็เลยไม่ต้องจ่ายภาษีเลย
ใช่ค่ะ
นี่คนนี้ดีกว่าครับ คนนี้นะครับ คุณทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ทำการคีย์เงินเดือนและนำส่งประกันสังคมค่ะ
โอ้ดูงานเยอะนะ ต้องใช้โปรแกรมอะไรครับเนี่ย
ใช้โปรแกรม Express ค่ะ
เหรอ ต้องใช้โปรแกรมเพจด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
หรือถ้ามีโปรแกรมอยู่แล้วในสำนักงานสามารถคีย์ได้เลยนะคะ เช่น Flow Account
อื ม
ที่เรากำลังทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Flow Account ในช่วงนี้ค่ะเป็นการคีย์เงินเดือนและนำส่งประกันสังคมด้วย
อืม คีย์เงินเดือนและนำส่ง แล้วใครแนะนำคุณใครสอนคุณไหมเนี่ยงานตรงนี้
อ๋อ เป็นอาจารย์เจี๊ยบและอาจารย์มานพค่ะ
โอ้เหรอไหนดูที่สอนยังไงสอนผิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คอาจารย์หน่อยแล้วเนี่ย
ใช่ อุ๊ยแรงมาก
ทำยังไงไหนที่แนะนำนี่ทำยังไงคุณทำอะไรอยู่
อันนี้เป็นการนำเงินเดือนของลูกจ้างค่ะมาใส่เป็นฐานเงินเดือนปกติ แล้วบวกด้วยเงินเพิ่มที่เขาได้รับโบนัสหรือจ้างอื่นๆค่ะ
อ๋อ อ่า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 
แล้วก็มีการนำเงินเงินประกันสังคมของเราที่ออกให้เขา
การสังคมอืม อืมอืม อืม
แล้วก็จะมีเงินประกันสังคมในส่วนของเขา หกพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาท ที่หักจากเงินเดือนค่ะ
อืม
จะอยู่ฝั่งเครดิต
อ๋อโอเคโอเคใช่ใช่ใช่ก็คือนายจ้างออกให้ส่วนหนึ่งแล้วเขาออกให้ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนละครึ่ง
อ่า คนละครึ่งนะเอ้ยคนละครึ่งนี่มันแคมเปญของลุงตู่ป่ะตอนนี้มันไม่ใช่ลุงตู่แล้วนะ
ไม่ค่ะ คนละเรื่องกันค่ะอันนี้ของสรรพากรกับประกันสังคมนะคะ
คนละเรื่องนะคนละ อ๋อ โอเคโอเค